ก็ห้องครูเองอะนะติดโควิดนะครับครูก็มีความเสี่ยงนะครับ พรุ่งนี้ครูก็ต้องเข้าโรงเรียนนะครับกักตัวหรือเปล่า อ่ะโอเคนะครับ พร้อม ไปนะครับเรียนประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีพอนะครับไม่ต้องเยอะ โอเคนะครับ การออกแบบเชิงวิศวกรรมเนาะมีอยู่สองส่วนเนาะ อ่ะอย่างที่ครูเคย เดี๋ยวขอเปิด อันนี้นิดนึงเมกาฟี่นะ จะได้ซูมได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่านักเรียนลองดูตรงนี้นะ กระบวนการเนี่ยครับกระบวนการนะ อ่ะกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยมันบอกว่ามีสองส่วนนะครับ นี่ตรงนี้ มีสองส่วน ส่วนแรกคือ ส่วนที่ใช้วิทยาศาสตร์ครับมันก็คือการใช้ความรู้ครับ ทางวิทยาศาสตร์เป็นพวกกฎเกณฑ์หลัก ต่างๆฟิสิกส์ต่างๆ พวกวิ ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ต่างๆที่เอามา ที่นักวิทยาศาสตร์ ค้นคิดขึ้นนะครับค้นพบแล้วเอามาใช้เพื่อสร้างสรรค์เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมนะครับ แล้วก็ใช้ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ด้วยครับเห็นไหมครับก็คือจะประกอบไปด้วยสองส่วนนะฮะ อันนี้คือการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ สำคัญนะออกข้อสอบด้วยนะครับวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์สำคัญมากเลยนะครับที่เคยบอกไปนั่นแหละ นะครับ และอีกส่วนหนึ่ง อ๋อไม่ใช่นะขอโทษนะ คณิตวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์เนี่ยคือส่วนที่หนึ่งนะครับ อ่าคือส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยคือส่วน ส่วนนี้ฮะ ดีไซน์ครับ ก็คือออกแบบอ่า สองส่วนยูเนียนกันนะครับ สัมพันธ์กันเกิดเป็น นวัตกรรม นะครับ อ่านวัตกรรม ก็เป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ที่มันเกิดมาตลอด นะครับในปัจจุบันแล้วมันไปไวด้วยนะ ไปไวมากนะครับ Facebook นี่มันก็เป็นเปลี่ยนเป็นนวัตกรรมที่เป็นอะไรฮะสัญลักษณ์แบบนี้ สัญลักษณ์แบบนี้คือ Infinity นะสัญลักษณ์ Infinity ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับเรียกว่าอะไรฮะ เรียกว่าอะไรฮะ Facebook ตอนนี้กำลังจะพัฒนาเป็น Meta นะครับ Metaverse นะครับ เอาย่อด้วยตัว V แล้วกัน นะครับ Metaverse ก็คือ โลกดิจิตอลแบบเสมือนจริงนะครับเราสามารถเข้าไปประชุมในนั้นไปเที่ยวในนั้นแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย ในอนาคตเราเราเรียนกันเนี่ยเราอาจจะต้องแบบไม่ต้องใช้โทรศัพท์ในการ มาเรียนออนไลน์แล้วนะครับ แต่เราจะใช้อะไรครับ เราจะใช้แว่น วี อาร์ ครับแล้วเราก็นอนอยู่ที่ ที่บ้านหรือนั่งอยู่ที่บ้านแล้วเราก็ เข้าไปเรียนนะครับเหมือนไปเจอกันในห้องเรียนในโรงเรียนเลยนะครับเป็น Metaverse นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นในอนาคตมันจะเป็นแบบนั้นนะครับก็เตรียมรับแรงกระแทกไว้ด้วยนะครับสำหรับ พวกเราที่เป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ นะก็เกี่ยวข้องกับ การออกแบบเชิงวิศวกรรมอย่างแน่นอนนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าดูแผนภาพนะครับเขาจะบอกว่าอะไรครับ วิทยาศาสตร์จะบวกกับคณิตศาสตร์ครับ แล้วก็นำไปสู่เทคโนโลยีเห็นไหมฮะ ไปสู่เทคโนโลยีเทคโนโลยีเห็นไหมแมคโครเป็นเทคโนโลยี นะครับเทคโนโลยีคือสิ่งที่ ที่มีกระบวนการทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ถ้าพูดแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คืออะไรครับ มันทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นอะไรที่มันทำให้เราสะดวกสบาย มันคือเทคโนโลยีครับเนี่ยง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเนี่ย คือความหมายของเทคโนโลยีนะครับ ยกตัวอย่างนะ เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าเป็นเทคโนโลยีไหมวิภาดา ใหม่คำลา
เป็นค่ะ
อ๋อเป็นบ้านมีเครื่องซักผ้าไหมลูก มีไหม
ค่ะ
มีเป็นแบบอัตโนมัติหรือว่าเป็นแบบ เอ้ยใส่ถังซักแล้วก็ไปปั่น
เป็น
ไม่ได้ยินฮะ
สอง
เป็นเป็นแบบไหนนะ
เป็นสองถังค่ะ
อ๋อเป็นสองถังเนาะก็ก็เป็นเทคโนโลยีนะครับแต่ว่าถ้าเราถ้าเรา ถ้าเรามีเงินหน่อยนะถ้าบ้านมีตังค์หน่อยซื้อแบบอัตโนมัติอย่างบ้านครูเนี่ยจะเป็นแบบในภาพเลย นะครับ เอาเปิดฝาเอาตะกร้าผ้าใส่เข้าไปอย่าเอาผ้ายัดใส่เข้าไปใส่แฟบปุ๊บปิดปุ๊บกดสองปุ่มเสร็จนะครับตากอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบถองสองถังซักแบบนั้นก็จะมีถังซักแล้วก็เอาไปปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็เราก็เอาไปตากนะครับก็จะ ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ของครูเนี่ยจะสบายนะฮะมาถึงก็เอาผ้าใส่ตะกร้าแล้วก็เอาไปใส่ถังได้เลยนะครับแล้วก็ปั่น นะครับอัตโนมัติอีกห้าสิบนาทีมันก็เสร็จนะครับแล้วก็ไปตากอย่างเดียว เนาะเพราะนั้นเครื่องซักผ้าเนี่ย มันก็เป็นเทคโนโลยีที่เกิดจาก การออกแบบ และใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนาะ เนาะ และและคณิตศาสตร์มันต้องใช้อยู่แล้วนะเป็นเรื่องของเอ่ออะไรนะ ฟิสิกส์ด้วยใช่ไหม มีการหมุนของตัวมอเตอร์เพื่อทำให้ถังปั่นมันหมุน นะกี่รอบต่อวินาทีมันก็มีการคำนวณทางคณิตศาสตร์อีกเพื่อทำให้ผ้ามันสะอาดอย่างเงี้ยฮะ เนาะแล้วก็จะมีระบบเรื่องของดีไซน์ใช่ไหมตัวตัวตัวของเครื่องซักผ้าความหรูหราหมาเห่าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ ผ่านการออกแบบเชิงวิศวกรรมมานะครับ โทรทัศน์ใช่ไหมฮะสมัยนี้ก็เป็นโทรทัศน์ที่เป็นอะไรครับ เป็นสมาร์ทโฟนเอ้ยไม่ใช่สมาร์ทโฟนเป็นสมาร์ททีวีเออสมาร์ททีวีซึ่งมันจะไม่เหมือนทีวีสมัยก่อนนะทีวีสมัยก่อนก็ว่าไงฮะเปลี่ยนช่องเปลี่ยนใจจะใช้รีโมทเดี๋ยวนี้สมาร์ททีวีทำอะไรได้ฮะ โอ้โหทำได้หลายอย่างเลยก็เปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์ย่อมๆเครื่องหนึ่งหรือโทรศัพท์มือถือดีๆเครื่องหนึ่งนี่เองอย่างบ้านครูเนี่ย ก็ใช้สมาร์ททีวีที่เป็นยี่ห้อ แอล จี Smart ที วี นะครับ คือสามารถแบบยิงภาพจาก มือถือขึ้นจอได้เลยนะครับแล้วก็เสียบเน็ตเข้ากับทีวีได้ดู YouTube ได้มีแอป YouTube มีเบราว์เซอร์นะครับมีเกมให้เล่นมีรีโมทคอนโทรลสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับมีระบบ เอ ไอ อัจฉริยะสามารถคำนวณ อัตราภาพได้อย่างนี้ครับสามารถเปิดไฟล์ภาพ โฟร์ เค โอ้โหชัด ภาพในทีวีหกสิบห้านิ้วนะบ้านครูอะ เดี๋ยวนี้มันเออถ้าเกิดครูเปิดภาพที่มีความชัดระดับ โฟร์ เค หรือ แปด เค อย่างเงี้ยฮะ ภาพที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหมันชัดกว่าภาพจริงๆที่เราเห็นในชีวิตประจำวันอีกนะ เออมันเวอร์เกินขนาดนั้นนะคือภาพจริงในชีวิตจริงมันยังไม่ชัดขนาดนั้นมันยังไม่สวยขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปเดี๋ยวนี้มัน มันเป็นยังไงฮะ มันก้าวกระโดดนะครับ เนาะมันก็เกินความเป็นจริงอะนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของ ความเวอร์วังนะครับเราต้องอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับไม่ใช่แบบ ในเป็นไงฮะใน Facebook ใน YouTube หรืออะไรเงี้ยในโลกโซเชียลเป็นไงฮะภาพสวยหล่อกันเลยทุกคน ใช่ไหมครับคุยกันทุกวันนะฮะนัดเจอตัวจริงโอ้โหดำปีหลีมาเลยขี้เละขี้เละ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องระมัดระวังนะครับ โทรศัพท์มือถือเห็นไหมฮะเป็นเทคโนโลยีเนาะ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นปัจจัย ที่สำคัญนะจะพูดว่าเป็นปัจจัยที่ห้าเออปัจจัยที่หกก็ไม่ใช่เนาะเป็นปัจจัยที่สำคัญสำหรับมนุษย์และตอนนี้นะครับ ใครไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ย ถือว่าเชยเอ้ยมึงไปอยู่หลังคงไม่มีอ่ะมีทุกคนน่ะขนาดบ้านไหนไม่ค่อยมีเงิน จน ก็ยังมีโทรศัพท์ใช้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า มันต้องใช้งานในการติดต่อสื่อสาร ค้นหาข้อมูลนะครับ นำสารสนเทศมาบันทึกหรือใช้เพื่อการตัดสินใจอย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นในทุกวันนี้สังคมเราโลกเราเนี่ยมันอยู่กับ มันอยู่กับสังคมที่เป็นข้อมูลข้อมูลสารสนเทศทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตกยุคเราไม่รู้โอ้เราติดต่อไม่ได้แล้วเอ้ยครูก็ติดต่อทางไลน์ทางเฟซ โควิดมาเรียนออนไลน์อ้าวถ้าใช้โทรศัพท์ไม่เป็นไม่เคยใช้ จบเลยนะครับเรียนไม่ได้เลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์ทุกวันนี้มันก็เป็นไงฮะ เหนื่อยนะครับครูบางท่านก็สอนตะบี้ตะบันสอนใช่ไหม สอนเยอะมันไม่เข้าใจเรียนออนไลน์มันไม่มีทางเข้าใจหรอกครับ มันได้แค่นิดๆหน่อยๆแหละนะครับ ที่สำคัญคือ เอาแค่พอประมาณนะแล้วก็เราก็ไปเน้นปฏิบัติให้มันได้ แค่เกิดเกิดการ learning by doing เนี่ยเกิดลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยมันจะได้เกิดการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ มีทุกคนนะครับถ้าไม่มีก็ บางคนมีแต่ไม่ยอมเข้าเรียนก็มีใช่ไหมครับบางคนไม่มีแต่ ขวนขวายเพื่อจะเข้ามาเรียนนะครับก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าปล่อยให้ชีวิตเราเนี่ยเปล่าประโยชน์ไปหายใจทิ้งไปวันๆนะครับเพราะฉะนั้นโทรศัพท์มีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็อะไรฮะค้นหาข้อมูลเล่นเกมผ่อนคลายฟังเพลงดูหนังได้หมดนะครับข้อเสียคืออะไรฮะเราอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือที่ ไปในทางที่ผิดๆใช่ไหมครับอ่าไปในทางที่ผิดเวลาเราอยู่ในโลกโซเชียลเราอาจจะไปโพสต์หรือไปแชร์ข้อความหรือไปแชร์โพสต์อะไรที่เขาเป็นไวรัลแล้วมันผิดกฎหมายผิดพรบคอมอย่างเงี้ยฮะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่งั้นมันอาจจะโดน ดำเนินคดีทางกฎหมายได้นะครับอันนี้มันก็เป็นดาบสองคมเนาะเทคโนโลยีเนี่ยใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์ใช้ให้ผิดผิดมันก็ผิดบางคนเนี่ยซื้อมาหรูหราหมาเห่าอย่างเดียวไม่มีประโยชน์ครับเอามาทำอะไรครับถ่ายภาพ ถ่ายรูปใช่ไหมโทรศัพท์มือถือเอามาถ่ายรูป พอถ่ายภาพหนึ่งปุ๊บ กว่าจะออกไปโพสต์ลงเฟซเป็นไงฮะผ่านประมาณสิบแอปอะ ใช่ไหมผ่านเป็นสิบแอป เอาเดี๋ยวเข้าแอปนี้หน่อยปรับตรงนี้นิดนึงไปปรับแสงในแอปนี้แอปนี้ดีเอาไปปรับตรงนี้หน่อยใช่ไหมฮะพอออกไปบนโลกโซเชียลโอ้โหสวยอย่างดาราเลย สวยอย่างนางฟ้าใช่ไหมแต่ตัวจริงไม่ไม่ไม่สวยนะครับ ก็ก็เป็นดาบสองคมนะครับนะ บางทีเราอาจจะมองว่าโทรศัพท์เนี่ย หรือว่าเทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยมันเป็นการเปิดประตูสู่โลกกว้างใช่ไหมในโลกโซเชียลไหมโอ้ยติดต่อสื่อสารกันเร็ว นะครับแต่ลืมคิดไปว่า มันเป็นการเปิดประตูสู่โลกกว้าง แต่มันเป็นการปิดห้อง ห้องเราอะห้องนอนเราอะนะครับ จริงๆแล้วตัวเราก็ยังอยู่คนเดียวนะครับ เราเราเวอร์วังดราม่าอยู่ในโลกโซเชียล เพื่อจะให้คนอื่นมองเห็นเราใช่ไหมโพสต์นู่นโพสต์นี่ เพื่อให้เป็นที่สนใจ แต่ความเป็นจริงแล้ว ตัวเรา ก็ยังอยู่คนเดียวนะครับและ ไม่มีใครมองเห็นเราจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้นะครับ ปิดประตูปิดโทรศัพท์แล้วออกไปข้างนอกบ้างนะครับ เราจะเจอสิ่งที่ดีๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูนะครับ กระบวนการออกแบบทางวิศวกรรมนะครับ นะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า the engineering design process นะคือกระบวนการใช้ความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่เป็นระบบนะครับเน้นการทำซ้ำเพื่อหาทางออกที่ตอบโจทย์ของมนุษย์ครับเออก็คือ คือมันเป็นการใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของเรานะครับแต่มันไม่ใช่การจินตนาการที่มัวมัวซั่วๆคิดไปเองเพ้อเพ้อวังฝันว่าเราลอยได้เออกูบินได้เว้ยอันนี้มันเป็นการจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ที่ ไม่มีความคิดเป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจับเรื่องของทฤษฎีเรื่องของกระบวนการเรื่องของหลักการเข้ามาแล้ว ใช้ความคิดสร้างสรรค์สร้างสรรค์นวัตกรรมขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราสะดวกสบายมากขึ้นเพื่อให้คนบนโลกนี้อยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้นใช่ไหมฮะ อ่า ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการทำซ้ำนะครับอ่า คืออะไรครับคือการเรียนรู้จากการทดลองครับอันนี้จะเกี่ยวข้องกับพวกนักวิทยาศาสตร์ที่เขาแบบ คิดค้นทฤษฎีต่างๆเนี่ยเขาจะทำการทำซ้ำเรื่อยๆใช่ไหมฮะทดลองซ้ำทดลองแล้วทดลองอีกแบบนี้เปลี่ยนแบบนี้แล้วก็ทดลองไปทดลองมาอย่างเงี้ยปรับพัฒนาแนวคิดและทำการทำซ้ำเพื่อหาทางออกที่ดีกว่านะครับ เออเนาะเคยเราเราเคยเราเคยทดลองทำอะไรแล้วแบบ เอ๊ะทำไปครั้งหนึ่งแล้ว ไม่สำเร็จก็ทำเหมือนเดิม ไปซ้ำเหมือนก็ไม่สำเร็จทำเหมือนเดิมครั้งที่สามก็ไม่สำเร็จ อย่างเงี้ยเราอาจจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนตัวป้อนเปลี่ยนทรัพยากร แล้วก็ทำซ้ำใหม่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 อย่างเงี้ยเพื่ออะไรครับบางทีมันอาจจะต้องปรับตรงนั้นเปลี่ยนตรงนี้เพื่อให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ ดีขึ้นนะครับ เนี่ยเอาเรามาดูแผนภูมิเห็นไหมฮะ เนี่ยเราเรียนไปแล้วนะอันนี้เป็นระบบระบบทางเทคโนโลยีนะครับเห็นไหมครับมันจะมีตัวป้อนก็คือ input แหละครับ input นะครับตัวป้อนเข้าไปนะครับระบุปัญหาความต้องการเนี่ยมีความต้องการ นะครับก็ไปสู่กระบวนการ process ระดมความคิดและหาวิธีการแก้ปัญหานะครับ เนาะ อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ circle นะฮะก็คือวัฏจักรที่เป็นวงกลม นะครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาเห็นไหมฮะ พอได้ผลลัพธ์เสร็จปุ๊บ ก็เอาไปเป็นผลสะท้อนกลับที่เป็น feedback นะครับ แล้วก็กลับไปสู่ระบุปัญหาคือวนกันไปอย่างเงี้ยถ้าเรามองไม่เห็นภาพครูจะยกให้ดูยกตัวอย่างให้ให้เห็นภาพในชีวิตประจำวันยกตัวอย่างเช่นนะ โทรศัพท์ iPhone ที่ ที่ออกมาใหม่ยกตัวอย่าง iPhone อ่า iPhone สิบสาม อย่างเงี้ยอ่า iPhone สิบสาม เฉยๆเนี้ย นะครับเราก็ไปซื้อกันใช่ไหมไปซื้อมาใช้เฮ้ยไม่ดีเลยว่ะมันมีบั๊กมีอะไรไม่รู้มีแบบข้อผิดพลาดอ่ะ พอสักพักผ่านไปพอ iPhone สิบสาม ออกมาใหม่ๆใช่ไหมผ่านไปสักพักมันก็จะมี iPhone สิบสาม S Plus อย่างเงี้ยฮะเป็นรุ่นสิบสามแต่เป็นรุ่น Pro รุ่น S รุ่น Plus อย่างเงี้ยนั่นคืออะไรครับคือเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่มีผลสะท้อนกลับครับ อ่าใช้เวอร์ชันสิบสามแล้วมันเฮ้ยมันมันมีบั๊กตรงนี้ว่ะ มันมีข้อเสียเปรียบตรงเรื่องกล้องตรงนี้ว่ะมันเลนส์วายมันไม่กว้างพอก็เอาไปทำอะไรฮะ มีมีผู้บริผู้บริโภคเขาก็ทำแบบสอบถามสำรวจมาอ๋อนี่มันไม่ดีนะมีผลเขาเรียกผลผลสะท้อนกลับเรียกว่า feedback นะครับผู้ผลิตก็ทำอะไรครับก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อออกรุ่นที่มันดีกว่าเดิมมาเนี่ยฮะมันก็จะเป็นวัฏจักรวงกลมแบบนี้นะครับ นะเรามาดูทางขวานะฮะเห็นไหมฮะ คืออะไรครับกระบวนการออกแบบทางวิศวกรรม วี เอส กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับ มันจะคล้ายๆคลึงกันนะ อ่า ถ้าเป็นกระบวนการออกแบบทางวิศวกรรมจะเป็นอะไรครับมองปัญหาหรือโอกาสใช่ไหมครับทำวิจัยวางแผนสร้างต้นแบบแล้วก็ทดลองต้นแบบ จากนั้นนำเข้าสู่ตลาดแล้วก็ จำหน่ายอ่าถ้าเป็นกระบวนการทางวิศวกรรมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเชิงพาณิชย์ครับ แสวงหากำไรนั่นเอง แต่ทางถ้าเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะไม่แสวงหากำไรนะ แต่จะเน้นเรื่องของ ความรู้ทฤษฎีหลักการใหม่ๆนะฮะเพื่อเพื่อจดบันทึกอะไรประมาณนี้นะตั้งคำถามทำวิจัยตั้งสมมติฐานแล้วก็ทำการทดลอง แล้วก็ประเมินผล แล้วก็สรุปผลนะครับถ้าเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะส่วนมากจะเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาในสิ่งที่ที่ทำนะครับในสิ่งที่ทำยกตัวอย่างเช่น ในการเรียนการสอนที่โรงเรียนในห้องเรียนนะครับม สี่ทับสามเนี่ยมีอะไรฮะ มีการเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำเนื่องจากนักเรียนเนี่ย ไม่ส่งงานแล้วก็เอากระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาตั้งคำถามสิ ลองหาวิจัยมาเพื่อแก้ปัญหาการส่งงานของ สี่ทับสามสิเอ้ย ถ้าปรับระบบการส่งงานเป็นแบบนี้ถ้าทำแบบนี้ทำให้มันสนุกแบบนี้เองเนี่ย นะครับมันจะสามารถแก้ปัญหาได้ไหมอันนี้จะเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ จะมองเห็นได้ชัดเจนว่า ถ้าเป็นกระบวนการทางออกแบบทางวิศวกรรมเนี่ย นะครับมันก็จะเน้นเรื่องของผลกำไรครับอ่า แต่ถ้าเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะเน้นเรื่องของ อ่าการแก้ปัญหาหรือผลลัพธ์ที่ต้องการจะพึงประสงค์นะครับเพราะฉะนั้น สองอันนี้จะใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันแตกต่างกันแค่มีกำไรกับไม่มีกำไรนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนก็ จะมองเห็นภาพมากขึ้นนะครับ โอเคไหม วันนี้มีแค่นี้นะฮะมีประมาณ สองสาม สไลด์นะครับ เพื่อให้เราเข้าใจ นะครับ สรุปนะครับสรุปเนื้อหาวันนี้นะครับ สรุปเนื้อหาวันนี้ก็คืออะไรครับเป็นกระบวนการ ออกแบบทางวิศวกรรมถ้าพูดในภาษาชาวบ้านก็คือมาอธิบายให้ฟังว่า ถ้าเราจะสร้างนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเนี่ย เราจะต้องใช้ หลักการและทฤษฎีกระบวนการใดเข้าไปจับนะครับ เนาะง่ายๆก็คือมันคือการใช้ความคิดสร้างสรรค์สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับประมาณนี้เลยนะครับ เนาะ สำหรับรายวิชาออกแบบเทคโนโลยีในวันนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับใครมีคำถามไหมสี่ทับสาม นะสอนไปสองสไลด์พอนะครับสอนเยอะก็ไม่จำอยู่ดีนะครับ สอนไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับคุณครูสอนไปประมาณครึ่งชั่วโมง เป็นไงฮะทันชนก อาบน้ำหรือยังฮะ มาตุมน
อาบแล้ว
วิภาดานะฮะ เนาะมีคำถามไหม นะครับเนื้อหาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเรื่องของทฤษฎีซะส่วนใหญ่ เอ
ฝาก่
อครับผม
ลานะ
อะไรนะครับ
อำมาลาฝากลาค่ะเพื่อนไปข้างนอก
โอเค ได้จ้ะได้ได้ สำหรับการเช็คชื่อนะครับเดี๋ยวครูจะโหลด เอ่อรายงานออกมาดูเองนะครับ เนาะมาตุมนมีอะไรถามไหมครับใส่แหวนใหญ่ยังไง
โอ้ย
อ้าวถอนหายใจคืออะไรครับ
เปล่าค่ะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะครับ เพื่อนห้องเราก็ไปบอกให้ไปเรียน onsite ใน Google Site หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่คลิปตัวนี้ไว้ในอ่า Google Site นะครับ ซึ่งไม่ก็สอนไม่เยอะนะประมาณ สิบห้านาที ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็น่าจะเข้าใจนะครับ ไม่ดูไม่ไม่เข้าใจก็ดูพอสย้อนหลังนะครับ แต่คงไม่ดูกันหรอกผมรู้ ใช่ไหม <laughs> อ่ะมีคำถามไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีจะปล่อยแล้วครูจะไปทำงานต่อ พอดีครูทำงานคาวไว้
ครูค่ะ แล้วต้องอยู่บ้านยันวันต้องไปอีกทีวันที่สิบสี่เลยใช่ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวครูจะทำครูกำลังทำอินโฟกราฟิกให้เราให้ทุกคนดูทั้งโรงเรียนนะครับ เนี่ยนะให้ดูประมาณนี้นะครูกำลังทำอยู่นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูไอ้ตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะก็จะได้จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าเอ้ยมันจะเป็นไทม์ไลน์นะครับ ก็คือไล่ตั้งแต่วันที่เจ็ดไปถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาเลยนะนะครับ ก็เกือบเกือบเกือบทั้งเดือนของเดือนนี้นะครับ นักเรียนก็จะเข้าใจนะครับ ถ้าดูอินโฟกราฟิกตัวนี้บางทีไปดูประกาศไอ้ที่โรงเรียนประกาศเป็นไงฮะงงไหมอ่านแล้วงงไหมเออก็งง
งงค่ะ
งงค่ะ
นะครับ เดี๋ยวดูอันนี้จะจะเข้าใจเพราะว่ามันจะเรียงเรียงเป็นวันไปนะครับ ก็จะแบ่งเป็นข้างบนเป็น onsite ข้างล่างเป็นออนไลน์อย่างเงี้ยฮะเนาะก็จะได้รู้ว่าอ๋อเฮ้ยระหว่างวันเนี้ยเราไปเรียนแล้วเราจะต้องเรียน onsite หรือออนไลน์วะอย่างเงี้ยมันก็จะจะได้ไม่งงนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้กำลังทำอยู่พอดีผอโทรมานะให้สั่งให้ทำนะครับ ก็ทำให้เขาด่วนอยู่นะครับพรุ่งนี้ก็ต้องเข้าโรงเรียนอีกครั้งนี้ครูนี่ต้องตักกักตัวโควิดนะครับเนี่ยเออก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดใช่ไหมฮะ <laughs> อ่ะถ้าไม่มีคำถามขออนุญาตปล่อยนะครับปล่อยก่อนเวลานะครับเหลือเวลาประมาณเอ่อกี่นาทีเนี่ยสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับ ก็ไปพักผ่อนกันแล้วกันเนาะโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะงั้นตัวแทนห้องบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่า
ขอบ
ขอบ ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน